สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาคุยนะครับถึงดวงชะตาไกด์รายดวงชะตาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับประจำเดือนมีนาคม 2564 ว่าดวงของท่านนะครับจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับธาตุดิน จะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวกับสิ่งต่างๆได้ง่ายนะครับมักจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจานะครับสุภาพเรียบร้อย มีเสน่ห์ในตัวเอง ถ้าไม่สนิทกับคนวันจันทร์ก็อาจจะมองว่าเป็นคนเงียบๆขรึมๆนะครับไม่ค่อยพูดแต่ถ้าได้สนิทก็ต้องบอกเลยว่าคนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนช่างพูดช่างคุยอยู่ด้วยแล้วสนุกอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะครับรักใครรักจริง แต่มักจะมีอาการน้อยใจขี้หึงไปหน่อยนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ใครทำอะไรให้มักจะเก็บไปคิดเก็บไปจำเป็นประเภทเจ้าคิดเจ้าแค้นพอสมควรนะครับแต่คนที่เกิดวันจันทร์นะครับก็ไม่ค่อยแสดงออกมาให้คนอื่นเห็นให้คนอื่นรู้ง่ายๆเก็บไว้นะครับ และค่อยคิดวางแผนนะครับเอาคืนแบบเนียนๆเลยนะครับจะไม่เอะอะโวยวายคิดก่อนเสมอนะครับอันนี้คือลักษณะนิสัยโดยทั่วไปนะครับของคนที่เกิดวันจันทร์ ต่อมานะครับก็จะพูดถึงดวงนะครับในเรื่องของการเงิน ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับประจำเดือนมีนาคม 2564 นะครับในด้านการเงินคนที่เกิดวันจันทร์นะครับมีโอกาสที่จะมีรายได้นะครับจากหลากหลายแหล่งหลากหลายทิศทาง นะครับไม่ว่าจะเป็นจากงานเสริมจากงานพิเศษนะครับที่จะทำให้ท่านมีรายได้เพิ่มขึ้น และนอกจากนี้คนที่เพิ่งเข้าทำงานหรือยังไม่ได้เงินเดือนนี่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับเงินเดือนก้อนแรกจากการทำงานที่ท่านทำนอกจากนี้นะครับในด้านการเงิน นะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคนที่เกิดวันจันทร์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเดือนหรือทำให้ มีรายได้จากอาชีพเสริมหรือจากงานพิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะครับการเงินของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคมนี้นะครับจะมีรายได้เพิ่มเข้ามามากกว่าเดือนที่ผ่านมา การทำธุรกิจกิจการโครงการโปรเจกต์ต่างๆนะครับการทำมาค้าขายก็มักจะประสบความสำเร็จ นะครับมีความราบรื่นนะครับส่งผลให้ได้รับผลตอบแทนให้ได้รับผลกำไรนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้เกิดความรุ่งเรืองนะครับความสำเร็จความรุ่งเรืองในเรื่องของการเงิน แต่คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็ฝากนิดหนึ่งนะครับเพราะมีบางช่วง ที่คนที่เกิดวันจันทร์นะครับอาจจะหลงมัวเมาควบคุมตัวเองไม่ได้ อาจจะทำให้เสียเงินเสียทองหรือมีรายจ่ายที่เพิ่มเข้ามานะครับทำให้การเงินของท่านมันติดขัดมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์นะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงิน ต่อมานะครับ ต่อมาดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของการงาน นะครับถ้าคนเกิดวันจันทร์มีการเริ่มต้นงานหรือการทำโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆ จะทำให้ประสบความสำเร็จ นะครับหรือแม้จะมีปัญหามีอุปสรรคนะครับมีศัตรูคู่แข่งในธุรกิจในกิจการ ในการงานในการประกอบอาชีพต่างๆแต่เมื่อคนที่เกิดวันจันทร์นะครับได้ฝ่าฟัน นะครับไปแล้วมันก็จะเกิดความสำเร็จเช่นเดียวกัน โดยส่วนมากนะครับ เมื่อมีคู่แข่งมีอะไรคนที่เกิดวันจันทร์ก็มักจะเป็นผู้ชนะเสมอนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้สำหรับดวงในเรื่องของการงาน นอกจากนี้นะครับยังมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเจ้านายที่เขาเห็นความรู้ความสามารถของท่านเขาจะมาสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะครับและเป็นผลดีสำหรับคนที่ทำงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจในหน่วยงานต่างๆนะครับก็มีโอกาสที่เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาจะส่งเสริมให้ท่านได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับที่มีความสำคัญที่มีความก้าวหน้านะครับมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ แต่คนที่เกิดวันจันทร์ ก็มีข้อควรระวังนะครับในเรื่องของการงาน เพราะว่าการงานการประกอบอาชีพนะครับที่มีความรับผิดชอบมีความก้าวหน้ามาถึงจุดสูงสุดนี้ มันก็อาจจะทำให้ท่านนะครับรู้สึกเหนื่อยล้า หรือรู้สึกว่าได้รับภาระที่เพิ่มมากขึ้น นะครับเอาไปคิดหรือพักผ่อนไม่เพียงพอมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของท่านได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้คนที่เกิดวันจันทร์นะครับดูแลระมัดระวังในเรื่องของการงานพวกนี้นะครับ ต่อมาด้านสุดท้ายนะครับเป็นดวงนะครับในเรื่องของความรัก นะของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 นี้นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับคนโสดเพราะมีโอกาสมีเกณฑ์สูงที่คนที่เขาแอบชอบแอบรักท่านอยู่นะครับเขาจะแสดงออกให้ท่านเห็นสื่อสารให้ท่านรับรู้นะครับถึงความรักที่เขามีให้ท่าน และบางครั้งนะครับท่านอาจจะถูกเซอร์ไพรส์มีคนมาบอกรักมีคนมาขอแต่งงาน นอกจากนี้คนที่เกิดวันจันทร์นี่นะครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่า ชอบเพศเดียวกันเห็นเพศเดียวกันแล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์ นะครับรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์เขาดูดีนะครับและยังเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการมีบุตรธิดาทายาทนะครับเพราะในช่วงเดือนมีนาคมนี้คนที่เกิดวันจันทร์นะมีโอกาสมีเกณฑ์สูงที่จะได้บุตรธิดาหรือมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์สูงนะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ จะมีความเจริญก้าวหน้า ในเรื่องของความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่มีครอบครัวก็ถือว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือดวงในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงาน นะครับในเรื่องของความรัก หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของโชคลาภนะครับของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับประจำเดือนมีนาคม 2564 นะครับดวงของท่านก็จะออกมาประมาณนี้ โดยการพยากรณ์การทำนายดวงในคลิปนี้ เป็นการทำนายดวงพยากรณ์โดยภาพรวมนะครับ ย้ำโดยภาพรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งนั้น นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอให้คนที่เกิดวันจันทร์ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆนะครับ จะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนามีความสุขทุกทิวาราตรีขอบคุณและสวัสดีครับ